สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องมาเจอกับไออีกแล้ว มื้อนี้วันหยุดของไออีกแล้วจ้ะ อาทิตย์นี้ไอรู้สึกว่าตารางงานแปลกๆค่ะ ก็คือ <laughs> เฮ็ดงานมื้อนึงหยุดมื้อนึง แล้วก็ เฮ็ดอีกมื้อนึง แล้วก็มาหยุดสองมื้อ แต่เดี๋ยวหลังจากหยุดช่วงนี้สองมื้อไอก็สิเฮ็ดงานแบบ ช่วงยาวอีกนะคะ สี่ห้ามื้อติดกันแบบนี้นะคะ มันมันคือมันเป็นช่วงๆนะคะ แต่ว่าก็ดีแล้วอาทิตย์นี้ที่ไอได้หยุดสองมื้อติดกันเนี่ย มื้อนี้กับมื้ออื่นไอก็สิได้พักผ่อนค่ะ แต่ว่าวันหยุดของไอไอก็บ่ได้ว่า สินอน พักผ่อนอหย่างนะ ดูดฝุ่นค่ะ ดูดฝุ่น ดูดฝุ่นแล้วก็สิถูเฮือนค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายๆก็สิเตรียมเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าพี่ขุนเพิ่นเลิกจากอันฝึกงานเนาะค่ะเนาะ โอเค เดี๋ยวตามไอไปเบิ่งว่ามื้อนี้ไอสิเฮ็ดหยังแหน่ว่าเถาะ <laughs> มาซอยไอเฮ็ดเวียกแหน่ ไอจะบอกว่าตรงตรงที่พี่ขุนเขาจะไม่ค่อยทำความสะอาดนะคะ คือปกติแล้วอ่ะ หน้าที่ของการดูดฝุ่นโดยหลักส่วนใหญ่อ่ะพี่ขุนเขาจะพยายามช่วยเนาะแต่ว่าวันนี้ไอหยุดไงก็เลยอยากจะทำแบบ ให้มันลงรายละเอียดมากขึ้น ตรงที่พี่เขาจะลืมก็คือตรงขอบอะค่ะ ขอบที่มันเป็น ขอบเล็กๆตามตามตรงข้างฝานะคะ อันนี้มันจะมีฝุ่นเกาะเป็นลายฝุ่น ของพี่คุณ เอ้า หนักมาก อาหารแลงจ้ะ ปลาแมคเคเรลจ้ะ เอามา มักเกลือพริกไทยแล้วก็ชุบแป้งนิดนึงจ้ะ แล้วก็ทอด มื้อนี้ก็สิก๊อปปี้เมนูเมนูเฮือนแม่แอนจักหน่อยนึงค่ะ เพราะเป็นเมนูที่น่ากินแล้วก็เพื่อสุขภาพมากเลย เดี๋ยวไอสิเอามา เอามาห่อจ้ะ เอามาห่อถือโอกาสซีมจ้ะแซ่บๆ อืม แซ่บๆ อันนี้มักแค่เกลือจ้ะ อู้ฮ้อน พี่น้องฮ้อนหลาย โอ้ย ตัดบ่ได้ตัวนี้ฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวมาเบิ่งไว้สิห่อจากไหน ยังเหลือที่กำลังทอดอยู่นะคะ อีกสองชิ้นใหญ่ๆ คุณจะรีบไป ชุมนุม เพื่อนชี่กงจ้ะ ก็เลย จะกินไปก่อนเนาะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มของไอ่นะคะ ก็คือจะเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเผ็ดนะคะ ใส่พริกของอันเดอร์ส แคนดูบาร์เรอร์ได้ดิน
Det är för falang.
อ๋อเฟอร์ฝรั่ง อ๋อ ทีนี้ฝรั่งจะกินยังไงก็แล้วแต่ฝรั่งนะคะ ไหน Det är inte riktigt så แต่ว่าเขากินวิธีของเขานะคะพี่น้อง เราก็เราอยากจะกินเป็นเมี่ยงแต่ก็คือเนาะ ทีนี้ผักเรามีอะไรบ้าง ก็มันก็จะมีผักเก่าผักใหม่เนาะปนกันไปสลัดสลัดเอยผักแพรวก็เก่าแล้ว อันนี้ก็เก่า มี radish can you show radish
Genau.
อ๋อ jättefin ไงไอว่าจะให้อันเดรสลอง <laughs> ตัวหนอนตัวด้วง Du kan testa darling โอ้ dippa i den มาเบิ่งว่าเพื่อนๆสิว่าจังใด แป๊บแป๊บแป๊บ
Gott.
กดมาซาน
Är det vietnamesiskt?
Branding, lite branding.
Mm, jättegott. Mm.
Okej, darling, smak din måltid.
Tack.
Du kan äta och prata med vänner. ไอ้ต้องดูแลปลาสองชิ้นนี้ก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะไหม้ก่อน เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนนะ นี้เสร็จแล้ว Är det ben?
Ja, lite. Ingen fara. Två kanske.
อ๋อ เอ๊ะ ไอจะทำยังไงดีกับตัวนี้ Kan jag ha tissue? Hushållpapper. Ser du att snö, snöa idag?
Ja, det gjorde det.
อ๋อ ถามเลยว่าเห็นไหมว่าหิมะตก เพราะแกอยู่ที่ทำงานเนาะ ก็ไอปลาสองชิ้นนี้น่ะ Du kan ta till matlåda och så den här de två här.
Ja.
Och du har, vad heter den, marmeladsås eller såna. Som du kan ta till jobbet, tycker jag.
Remouladsås.
Rimmer. <laughs> Vad säger jag?
Marmeladsås.
<laughs> ไอพูดชื่อซอสผิด <laughs> มาอีกแล้วชุดเดิมพี่น้อง ชุดเดิม อุตายแล้วหัวยุ่งมากเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเย็นนะคะ นี่ใกล้จะหกโมงเย็นแล้ว
Jag bara tar här.
อ๋อบอลทอ
Tack.
แอม คือไอไม่ได้ถอดก้างออกเนาะเนี่ย
Jag ser att det är ben jag kan ta det.
อ่ะยาคันถอดกัน ต้องบริการนิดนึง เพราะว่า ไอคิดอยู่นะตอนก่อนที่ไอจะทอดเนี่ยว่าไอเห็นก้างนะแต่ไอลืมถอด พอมันทำหลายอย่างพร้อมกันแล้วมัน มันลืมไง อืม ดมแห่ด้วยสำหรับคลิปแต่
Mm.
ไอจะกินตัวนี้ ไอจะกินปอเปี๊ยะสดของไอก่อน เอาน้ำจิ้มหยอดลงไปตรงนี้เลย พี่น้อง นี่จ้ะ ไกลไปหน่อยเนาะ อืม อร่อย
Aroj. Bra jobbat.
น้ำจิ้มใหม่มันเผ็ดนิดนึง Inte mycket เผ็ด Vill du testa så ta får du ta.
Nej, jag tycker den här var, den här var jättegod.
น้ำจิ้มของอันเดอร์ใส่ไข่ แล้วก็ ถั่วป่น เกลือ น้ำมะขามเปียก อือ
Mm. Nu ska jag njuta.
Du, du ska åka snart, darling.
Äta sakta. Som du säger.
นางบอกว่า นางจะ enjoy food.
Är det mint här också?
Um, den är inte mint. Den kan du ta, den är jättebra. Mm. อร่อย Vill du ha det med?
Nej, du kan ta det.
Vilken tid ska du komma hem?
Mm, kanske blir lite senare idag. Typ tio senast.
Ska du hjälpa dig att fixa datorn eller?
Nej, det har vi inte pratat om än.
ผักแพรวนี่สุดยอด กินกับเมนูปลาเข้ากัน คิดฮอดอีแม่ได้กินแบบเนี้ย Min mamma tycker om sånt som hur jag.
Ja.
Mm. Kanske din mamma Din mamma ville testa sånt också.
Ja, det vill hon säkert.
Någon gång.
Ja.
น้ำจิ้มของเดชก็อร่อยอะชิม มันมันมัน มันหวานหวาน เปรี้ยวนิดเค็มหน่อย Får jag ta den också lite grann?
Ja, ja.
Ja då.
กระบี่ <laughs> ของไอเชียงใหม่ ไอใส่เสื้อเชียงใหม่อันเดอร์ใส่เสื้อใส่ใส่เสื้อกระบี่เพราะว่า du du älskar havet
Ja.
och jag jag älskar berget.
Mm.
ชอบไม่เหมือนกัน När, när, när vi blir äldre,
Ja.
vi kan inte bo tillsammans, för jag ville bo upp i, i berget eller Chiang Mai eller i skogen. Du ville bo nära havet.
Ja. Ja.
Vad tycker du?
Vi kan bo på Malta då. Där har de både hav och skog.
นางบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องไปเมืองไทย เราจะไปอยู่ประเทศมาลตาที่มีทั้งภูเขาแล้วก็มีทะเล Men Malta har inte så mycket växt.
Vi får åka dit och kolla någon gång.
De har bara liksom, de har inte så mycket skog.
Nej. De har inte så mycket alls. Det är en liten, litet land.
Och det är jättevarmt.
Mm.
Malta, det är en ö, va?
Ja.
อืม ไอไม่อยากไปหรอก ประเทศที่แบบร้อนๆเอ่อทะเลสวยๆ แดดเยอะๆ อาหารถูกๆ ค่าครองชีพถูกๆ เพราะมันก็ร้อนเหมือนเมืองไทย ถ้างั้นกลับไปอยู่เมืองไทยดีกว่า ไอไอคิดแบบนี้ ไปทะเลไอก็ไม่ค่อยลงเล่นน้ำอยู่แล้วจ้ะ <laughs> Jag kan inte bada. Kan inte riktigt.
Du kan inte simma menar du?
อืม
Mm.
อืม อืมแซ่บ พี่น้องจ๋า
Vi kan gå på Åbybadet. Kan du ta en kurs där?
Var någonstans Åby, Åbybadet? Är det Lindome?
Nej, Mölndal.
อ๋อ Mölndal. อ๋อ Åby โอเค อันเดอร์จะพาไปเรียนว่ายน้ำ อยู่เมืองดอน อันนี้พริกกะเหรี่ยงเนาะไอ้บ่อยากเอาเผ็ด กินไปกินมากับเผ็ดคือเก่าจ้ะ อ่า
Tack.
Den är bra.
Mm. Jag tar lite mer ris bara.
พี่น้องยังบ่อิ่มเลยจ้ะแต่ว่าเอานี่มาให้เบิ่งจ้ะเพราะว่า มื้อนี้มื้อนี้เป็นมื้อเป็นวันเอ่อ Är det semla-dag idag?
Mm.
เป็นวันเทศกาลการกินขนม อ่า Semla semlor วืบ ตึงดึงดึงดึง นี่จ้ะ พี่น้องจ๋า ไม่ได้เอาใส่จานให้ดูเนาะแต่ทำอย่างนี้ดีกว่า วืบเนี่ยค่ะ ข้างในก็จะเป็นเอ่อ เป็นครีมนะคะแล้วก็มีไส้ที่ทำจากเอ่อ วอลเอ่อทำจากแอลมอนด์ค่ะ <laughs> น่ากินมากเลย โอเค
De var stora.
Jättestora. Hur mycket det var? Vad kostar det?
tjugofem per styck.
อ๋อ ก้อนละ ยี่สิบห้า โครนค่ะ ยี่สิบห้า ไอพูดจริงๆไอพูดคำว่าโครนเนี่ยคือผิดนะคะ แต่อันนี้มันเป็นภาษาพูดนะเนาะ จริงๆ ศัพท์คำศัพท์ที่ถูกต้องเขาจะพูดอย่างอย่างเช่นหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญก็คือ en krona ถ้าเป็นตั้งแต่สองเหรียญขึ้นไปก็จะเป็น อ่า två kronor Eller hur darling?
Mm.
แต่ว่าคนไทยอะเนาะแบบคือไอก็ติดมาจากพี่ๆคนไทยนี่แหละเขาก็พาเรียกโครนโครนคือ เป็นคำศัพท์ย่อๆที่เรา ตั้งขึ้นมาพูดกันเองอะค่ะ <laughs> แต่ว่าจริงๆมันเป็นอันผิดนะเนาะมันต้องมันต้องเป็นครูนะครูเนาะครูเนาะก็คือเป็นพหูพจน์ค่ะ อือหือ
Jag tog slut på den lika bra.
น้ำจิ้มหมด Du kan ta min. Jag inte så stark.
Mm, ja, det räcker nu.
<laughs> Okej. Jag tror vi måste avsluta. <coughs> ตอนนี้ผักเต็มฟันไปหมดเลย อ่ะยิ้มไม่ได้ Jag kan inte le. Det är mycket grönsaker i tänder. Kan du avsluta?
Stänger munnen. ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Thank you for watching. See you next time. And you?
ไปแล้วค่ะ ยิ้มไม่ได้ค่ะ ผักติดฟันค่ะ
Don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't.